วยกันทำเพลงนี้ให้สมบูรณ์ครับโชคดีครับแฟนครับเพลงนี้
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดีผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย โชคดี ทุกคน bye bye ครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้าโมลา หากบุญช่วยพา คราวหน้าผมไม่คน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม ผมนี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากแฟนๆใจแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ขอลืมช่วยปรบมือกันหายกระหึ่ม จะไม่ลืมไปชั่วชีวิต โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี เถิดครับแฟน เถิดครับแฟนแฟน ครับผมเดี๋ยวมอบเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะครับให้เจ้าภาพนะฮะเพลงขอให้รวยครับผม
ครับ
ร้องกับพี่ใหญ่ครับ
ครับผมพร้อมครับผม
ช่วยกัน ร้องครับ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ขอให้รวยฮะ เดี๋ยวซ้อมก่อนนะโชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
โชคดี ทำไมเราซ้อมกันนานขนาดนี้ <laughs> อ่ะ ครับผม
เขาเรียกครับ ดื่มน้ำหน่อยครับพี่ฟ้า
ขอน้ำขอน้ำอีกอ่ะ
เพลงสุดท้ายครับวันนี้ครับเอาให้เจ้าภาพนะฮะกับเพลงขอให้รวยครับ
ขอให้รวยมอบพิเศษแด่ท่านเจ้าภาพครับผม